แพท ณปภา ลดสถานะคนคุยเหลือแค่สถานะเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสุดสตรองสุดๆ สำหรับสาวแพท ณปภา หลังจากที่เธอได้เลิกรากับหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งไปแล้ว เธอก็ได้มีการมาเปิดใจยอมรับว่าเธอมีรักครั้งใหม่ ซึ่งเมื่อตอนวันเกิดแฟนของน้องสาว ก็ได้มีคนตาดีไปเห็นว่ามีหนุ่มหน้าเด็กคนหนึ่งในงาน ก็เลยพากันสงสัยว่าหนุ่มหน้าเด็กคนนี้คือใคร สาวแพทก็เลยออกมายอมรับว่าหนุ่มหน้าเด็กคนนั้นชื่อว่าก๊อต เป็นหวานใจคนใหม่ของสาวแพทนั่นเอง โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมาสักระยะแล้ว อายุห่างกันถึง 10 ปี สาวแพทก็เล่าว่ารู้จักได้ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนกับแฟนน้องสาว และหนุ่มก๊อตก็เข้ากับลูกเรซซิ่งได้ไปอย่างดี ซึ่งอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อก็ต้องรอดูกันยาวๆ โดยหลายๆคนก็แอบชมว่าหนุ่มก๊อตหน้าตาดี หล่อระดับดารา แถมสาวแพทยังโดนแซวอีกว่าคบแฟนเด็ก ซึ่งล่าสุดสาวแพทก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ขอลดสถานะกับหนุ่มก๊อตเป็นเพียงแค่เพื่อน พร้อมเปิดใจว่าก่อนหน้านี้สาวแพทเคยคิดว่าตนอาจจะเหงา ก็เลยพยายามหาคนคุย แต่พอได้คุยแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจะมีเพื่อนเพิ่ม เพราะว่าจริงๆแล้วสาวแพทก็มีเรื่องให้รับผิดชอบอะไรมากมาย สาวแพทโตขึ้นเรื่อยๆ และเรซซิ่งก็โตขึ้นเรื่อยๆ รู้อะไรมากขึ้น ซึ่งการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างมันย่อมสำคัญมากๆ ความสุขจริงๆของสาวแพทก็คือลูก โดยสาวแพทพูดกับหนุ่มก๊อตตรงๆไปเลยว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไป ซึ่งสาวแพทรู้ดีว่าตนเองไม่สามารถทำหน้าที่ในแบบที่เขาต้องการได้ เพราะสาวแพทไม่สามารถเที่ยวกลางคืน ไม่ออกเดท โดยสาวแพทก็บอกว่าสถานที่ที่สาวแพทจะไปได้ ลูกของสาวแพทก็ต้องไปด้วย ซึ่งก็บอกสุดท้ายตรงๆว่าเป็นได้แค่นี้